แล้วคุณเคยคิดไหมว่าวันวันหนึ่งจากคุณที่เป็นทอมมาคุณก็จะได้กลับมาแปาาลผันเป็นผู้หญิงไม่ลแล้วก็ไม่มีวันนั้นด้วยเอาคำถามหน่อยถ้าเกิดสมมตินะในอนาคตคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณจะเอาลูกกี่คนไม่มีนั่นหนลูกเขาน่ถามถามถามจะถามนี่แล้วผมถามไ,ไม่เฉยไปไม่ก็ทําท่าต่อไปก็ได้ไม่ทำท่าไม่เอาอ้วมันอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงหรอกแต่ถ้าเกิดสมมติคุณในอนาคตอะคุณคุณเป็นผู้หญิงคุณจะมีลูกกี่คนเอามันจะไม่เกิดขึ้นหรอกอย่าไปทำางี้ย ไปามีแฟนแล้วไปยังมีมีลูก้ห่ออออทุนถ้าไปผู้ชายได้นะอ่าปรมีแฟนไปมีลูกคนอ๋อก็ก็จะมีลูกแค่สองคนครับทำไมถึงได้มีกคนเดียวมันจะไม่ใช่ไหมไม่มันเยอะที่สึดไม่มีเพื่อนอย่างนี้หรอใช่จะมีกี่คนนะสครับโอ้ไหวไหวอยู่ไหวผมไหวอยู่บางที่งานเงินก็ใช่งานคุณรู้แล้วใช่ไหม